จ้าจ้า จ้าจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีครับ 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 สวัสดีจ้า
And Fun Run five point four kilometer we start at ten and twenty-five. Are you ready? พร้อมหรือยังครับ
เสียงเริ่มมากันแล้วนะคะ
Wow.
ทุกคนก็คือตั้งใจนะคะ ความพร้อมกันมาแบบเต็มแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน บางคนนะคะเริ่มทำการถ่ายภาพเริ่มทำการชูสองนิ้วกันแล้ว เพราะว่าอีกไม่กี่นาที เราจะให้ทุกท่านนะคะร่วมทำการเช็คอินกับงานของเรา แล้วก็เริ่มทำการปล่อยตัวตามลำดับนั่นเองค่ะ
Thank you very much and joining for us for running fun run for today Khon Kaen International Marathon from New Zealand Embassy for the first I would like to thank you Jonathan King, Amanda McDonald, Pamela Caroline McDonald, Elizabeth Cecilia, and Cecilia, the team winner for tonight run for Fun Run five point four kilometer and the
สวัสดีครับ ผมเป็น The Traveler Man นะครับวันนี้
ซึ่งแน่นอนนะคะในช่วงเวลานี้เราเริ่มทำการ
วันนี้ วันนี้มาเที่ยววิ่ง <laughs>
นะคะพร้อมกันหรือยังคะทุกทุกท่านพร้อมกันไหมคะ
วันนี้พาเที่ยวไปวิ่งมาราธอน คราวนี้เป็น
ว้าว
fun run ห้าจุดสี่กิโลแต่สังเกตว่าเราก็
สุดยอดมากๆเลยนะครับและประชาสัมพันธ์วันนี้นิดหนึ่งนะครับ
เราก็ warm up ร่างกายอะไรเรียบร้อยแล้วเรามาดูกันว่า
นั่นก็คือวันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาตินั่นเองนะครับ จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นรวมถึงคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
เราจะได้ ทำเวลาเท่าได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยว
เราได้เนรมิตศูนย์ประชุมกาญจนาภิเษกนะครับ
เดี๋ยว ชวนติดตามกันนะครับ
ได้เป็นศูนย์เรียนรู้ทั้งหมดนะครับสำหรับ the first winner prize และที่สองนะครับจะได้รับ trophy พร้อมเงินรางวัลอีก สามพัน บาท ที่สามนะครับจะได้รับ trophy และเงินรางวัล สองพัน บาท ส่วนที่สี่และที่ห้านะครับก็จะได้รับ trophy เช่นเดียวกัน และนักวิ่ง แปด ท่านนะครับที่วิ่งเข้า finisher หรือเส้นชัย บริเวณบึงสีฐานนะครับจะได้รับเหรียญทุกท่าน และอย่าลืมคูปองนะครับอาหารกับ สองร้อย ร้านอาหารกับ Food Festival ในวันนี้ด้วยนะครับ
ง่ายๆเลยก็คือว่าน้องๆบางท่านนะคะอายุต่ำกว่า หก ขวบด้วยซ้ำก็เดินทางมากับผู้ปกครองด้วย และน้องๆบางท่านค่ะนะคะ ก็จะไล่เรียงตามลำดับนะคะสำหรับอายุต่ำกว่า หก ขวบ เจ็ดถึงเก้า ขวบนะคะ แล้วก็ สิบถึงสิบสอง ปีนั่นเองนะคะ ซึ่งง่ายๆเลยคือจะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงอายุสำหรับน้องๆนั่นเองค่ะ ที่ร่วมทำการแค่ วิ่งนะคะสำหรับ Kids Run นั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะพร้อมเหมือนกัน
ในช่วงเวลานี้นะครับ ขอพื้นที่สำหรับแอโรบิกแดนด้วย และขอเสียงปรบมือให้กับทีมแอโรบิกมหาวิทยาลัยขอนแก่
ปรบมือค่ะ
น
สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกท่านเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาอบอุ่นร่างกาย warm เตรียมความพร้อมนะครับจาก
เราไปด้วยการเริ่มจากเขาดาวที่ สิบ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้วินาทีใกล้เข้ามาแล้ว ถ้าอยู่ที่นาฬิกาอยู่ เจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่ถึงห้าสิบนาทีเราจะเริ่มเขาดาวกันเลยนะคะ พร้อมไหม สิบ เก้า
Nine,
แป
eight,
ด เจ็ด
seven, six,
หก
five,
ห้า ส
four,
ี่
three,
สาม สอง
two, one.
หนึ่งสตา
Let's go!
ร์
Enjoy for five point four kilometers. Enjoy your route.
และสำหรับในช่วงนี้นะคะก็ start Fun Run ไปที่เรียบร้อยแล้วกับ Khon Kaen International Marathon สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ ยี่สิบ ค่ะ
ในโอกาสนี้นะครับ ขอ cheer up นักวิ่งนะครับ ห้าจุดสี่ กิโลเมตรให้คุณได้รางวัลทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ่ายรูปสวยๆมาฝากพวกเราด้วยนะ เย้ และแน่นอนนะครับ โอกาสนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นครับ The Governor of Khon Kaen Province ท่านไกรสรกองฉลาดครับ
ขอบพระคุณนะคะไปยังท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะท่านประธานในพิธีท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุลด้วยค่ะ
ขอบคุณท่านประธานคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับท่านสุจินต์สิริงามกุลครับ
ขอบคุณนะคะไปยังคุณสมปองแสงสีค่ะผู้อำนวยการสำนักงาน
และที่สำคัญครับขอบคุณนะครับคุณเช่นเดียวกันนะครับ
ที่หอกาญจนาภิเษกครับ นี่ครับสะใจใช่ไหมเนี่ย อันนี้เหนื่อยหรือสะใจครับเนี่ย
ขยะรีไซเคิลนะครับ
ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี
ท่านสามารถที่จะนำมาทิ้งได้เลย
้
นะครับ ขอความร่วมมือ็ทุกท่านนะครับในการร่วมกันรักษาความสะอาดในบริเวณโซนอาหารนะครับ
ก วิ่งห้าจุดสี่กิโลเดินวิ่ง อาจจะเดินวิ่งหน่อยเพราะว่า วิ่งไม่ไม่ค่อยได้วิ่งนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยววันนี้ Pan The Traveler Man ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
สำหรับนักวิ่งที่เข้าสู่โซนอาหารนะครับท่าน